คงอยู่ในเรื่องราวของลมฟ้าลมฝนค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ สั่งการให้ทุกหน่วยงานค่ะ เตรียมพร้อมที่จะรับมือกับฤดูฝน เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่มีฝนตกหนักและเสี่ยงน้ำท่วม ทางด้านของนายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ติดตามสถานการณ์สภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง แสดงความห่วงใยพี่น้องประชาชนในหลายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนัก เนื่องจากในช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่มีอากาศเปลี่ยนแปลงจากฤดูร้อนที่จะเข้าสู่ฤดูฝนทำให้มีพายุฤดูร้อน ฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เป็นบางจุด บางพื้นที่ของประเทศไทย และอากาศก็ร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่ โดยท่านนายกได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมความพร้อมและมาตรการเพื่อรับมือกับฤดูฝนแบบครบและมีการวางแผนตลอดจนการประชาสัมพันธ์ การซ่อมแซมปรับปรุงอาคาร และระบบการระบายน้ำให้พร้อมใช้งาน พร้อมทั้งเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนเพื่อกักเก็บไว้ในช่วงฤดูแล้ง รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม น้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำ และการระบายท่อระบายน้ำให้พร้อมรองรับสถานการณ์ โดยเฉพาะพื้นที่เศรษฐกิจในกรุงเทพมหานครและทุกจังหวัด ตลอดจนเตรียมแผนค่ะเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาจราจร เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่เสี่ยง และเกิดอุทกภัยขึ้นค่ะ
นอกจากนี้เองครับนายกยังกำชับให้ทุกหน่วยงานติดตามสภาพอากาศและติดตามสถานการณ์น้ำในแหล่งน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กเพื่อเฝ้าระวังการควบคุมบริหารจัดการน้ำให้เป็นไปตามเกณฑ์การปฏิบัติอ่างเก็บน้ำหรือเกณฑ์ควบคุมจัดทำแผนการบริหารจัดการน้ำแหล่งน้ำนะครับในช่วงภาวะวิกฤตรวมถึงการบริหารจัดการน้ำพื้นที่ลุ่มต่ำเพื่อรองรับน้ำหลากตลอดจนเตรียมความพร้อมแผนป้องกันเผชิญเหตุนะครับความพร้อมด้านบุคลากรเครื่องจักรให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอและทันต่อสถานการณ์ทั้งขอความร่วมมือประชาชนและชุมชนต่างๆไม่ทิ้งขยะลงคูคลองครับและท่อน้ำแน่นอนว่าปัญหาสำคัญเลยครับตรงนี้ก็คือการทิ้งขยะจะทำให้ท่อน้ำนั้นอุดตันไม่สามารถระบายน้ำไปได้ในพื้นที่ชุมชนเมืองเสียส่วนใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ อืม